สวัสดีครับ ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปครับ วันนี้เราพามาดูดาบไทยโบราณอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าจากประจวบคีรีขันธ์มากนะครับ ที่สั่งอาออเดอร์ของเรา แต่แหมพลาดไปนิดเดียวเอง ความจริงอ่ะราคาส่งเราทำได้ในราคา สิบ ชิ้นขึ้นไปนะครับ แต่พอดีว่าอ่าเขาสั่งมาแค่ เก้า ชิ้น แต่อันนี้เราก็เลยอ่ะลดให้เป็นพิเศษเบิกเลิกปีใหม่แล้วกันครับอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดาบไทยโบราณเนี่ยของเรามีขนาดความยาวเท่าไหร่บ้างนะครับอ่าอันนี้เรามาดูกันก่อนเลยครับ ตัวนี้ความยาวทั้งหมด เราเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะฮะแต่ว่าเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ตัวรวมปลอกนะครับยี่สิบสี่บวกกับสามสิบเอ็ดนิ้วนะครับเอ้ยสามสิบห้านะครับถ้าใส่ปลอกนะครับตัวนี้จะเป็นตัวคาดอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เราจะมีตัวเป็นคาดหวายด้วยนะครับนี่อ่าอันนี้ไว้สำหรับแก้บนแล้วก็ใช้สำหรับลำการแสดงนะครับไม่ไม่แนะนำให้ไปประกอบเป็นอาวุธนะครับมีความผิดทางกฎหมายแน่นอนอ่านี่แล้วเราก็มาพามาดูด้านในนะครับอ่าด้านในเนี่ยตัวคมดาบก็จะยาวทั้งหมดสิบหกนิ้วครึ่งอ่านะครับแล้วก็ตัวด้ามจับยาวสิบเอ็ดนิ้วนะฮะอ่าสิบเอ็ดนิ้วครับผมแล้วก็นี่ฮะเวลาเนี่ยแนะนำทริคอีกอันหนึ่งเวลาใส่ดาบเนี่ยเราต้องเอาสันเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ชุบอ่านี่ครับนี่ดาบไทยโบราณของเราก็มีทั้งหมดสามสีนะครับก็จะมีสีไม้สักนะสีไม้สักตัวนี้สีแดงนะครับอืมแล้วก็สีดำอ่าแล้วก็อ่าอีกอันหนึ่งที่แตกต่างก็คือตัวรัดปลอกนะครับจะมีตัวที่เป็นหวายกับเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับอ่านะครับผมก็แนะนำกันเท่านี้นะครับคร่าวๆหรือถ้าใครสนใจเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปหรือวิดีโอที่เราเคยถ่ายเอาไว้แล้วนะครับก็ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง หรือ ศู นย์แปด อะไรนะ
เบอร์พี่ว่าเหรอ
ศูนย์หกสอง สองเก้าห้า หกสามเก้าสี่ อ่า โทรมาได้สองเบอร์ แล้วก็นะครับ สินค้าของเราอย่างอื่นก็ยังมีนะครับ เป็น สินค้ายอดนิยมก็คือแวกไดหญ้านะฮะ นี่ ตอนนี้เราก็เตรียมจัดส่งให้คุณลูกค้า ก็มีแวกไดหญ้า มีทั้งมือซ้ายมือขวา ด้ามไม้สัก แล้วก็ด้ามไม้ยางพาราอย่างดีนะฮะ เหล็กแคะมะพร้าวนะครับ
ตอนนี้ยังแถมถุงมือนะคะต
อ่า ตอนนี้ช่วงโปรโมชั่นแถมถุงมือ
ตลอดเดือนมกราคม
ครับผม แล้วก็นี่มีด
คอม้า
คอม้านะครับ อ่า ส่วนอันที่ขายดีอีกอันนึงก็จะเป็นนี่ฮะ จอบดำนะครับ อืม ก็ใช้ถางหญ้า ใช้ขุดในแปลงผัก แปลงทำการเกษตรเล็กๆ ใช้ได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้สูงวัยแล้วก็สตรีนะครับ ผู้ชายก็ใช้ได้ แล้วก็ เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็น สีส้มนะฮะ อันนี้วันนี้ทำมาจาก ใบผลาญนะครับ อ่า นี่ก็ เราก็กำลังเตรียมแพ็คของสินค้าให้กับคุณลูกค้าอยู่ อ่ะ ครับ ก็ขอบคุณมากที่รับชมคลิป แล้วก็สนใจก็ส่งข้อความมาหากันได้เลย ครับผม ครับ สวัสดีครับ อ่ะ ถ่ายไปอย่างเงี้ย อินเสิร์ตไป อินเสิร์ต นี่ให้ได้ห้านาที อืม อืม อีกทีนึงกระดิ่งวัว หอกวัว หอกวัว
อันนี้เบอร์สี่
ครับ
เบอร์จิ๋ว